ข้าวเที่ยงมื้อนี้ก็มาพร้อมไข่ดาวสองฟองครับ ดาวไฟอ่อนๆครับ น้ำมันบ่ต้องหลายเนาะครับเนาะ นี่ครับ ก็ต้องให้ไข่แดงสุกครับ แล้วก็ไปราดใส่ข้าวที่ตักไว้ครับ นี่ครับ หลังจากนั้นครับ จากนั้นเราก็ไปผัด อันนี้เป็นหมูสับครับ หมูสับที่ผัดกะเพราเฮานี่ครับ ผัดตามรสชาติถูกปากเลยนะครับเนาะ ใส่ลงไปครับ มีหยังก็ใส่ปรุงครับ ผู้ใดมักรสชาติหวานเค็มแบบใดก็ปรุงลงไปครับ นี่ครับ เติมด้วยใบกะเพราครับ ใส่หลายๆ หอมๆครับ ไฟฮ้อนๆเนาะครับเนาะ เติมน้ำซุปจักหน่อยครับ แบบบ่ต้องแห้งหลายนะครับ ให้เยิ้มๆแน่นะครับเนาะ สูตรนี้บ่ต้องแห้งครับ เวลากินจะได้บ่ฝืดคอนะครับเนาะ สุกแล้วก็นำไปราดไข่นะครับ นี่ครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับ เมนูนี้ชื่อหยังดีครับ ฝากพี่น้องคอมเมนต์ใต้คลิปลงมาเลยครับ ตั้งชื่อมาเลยเนาะครับเนาะ ว่าจะให้เพิ่นชื่อหยังนะครับเนาะ โอเคครับ พ่อน้องคุนก็ขอตัวไปกินไปแซ่บๆก่อนครับ สวัสดีครับ